จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทาง หุ้น3รัฐเนาะจ้าเนาะของวันที่ 23 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจาก ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้น3รัฐที่เฮาให้ไป วันที่ 22 ธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจากของหุ้นอังกฤษ เฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก166ล่างออก25จ้ะ เฮาก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูด1ขออภัยจ้ะฟันวิ่ง1เนาะจ้ะเนาะก็ออก166เนาะจ้ะ สำหรับล่างก็เข้าเป็นตัววิ่งรูด2ก็ออก25เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กลับไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าออกตัวใด จ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเนาะเฮาก็ให้ไป ฟัน8วิ่งรูด9กับ8ผลที่ออกมาบนออก347ล่างออก30ขออภัยจ้ะล่างออก03จ้ะ เฮากะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นเยอรมันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็ให้ไป ฟันหาวิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก726ล่างออก78จ้ะเฮากะเข้าเนาะจ้ะเนาะบนเป็นตัววิ่งรูด6เนาะจ้ะก็ออก26แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวรองจอ2ตัว6226เนาะจ้ะเฮากะแตกบนกันไปเนาะเข้าตัวรองจอ2ตัว เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาบนกันไป กับเบิงรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่23ธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่23ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้71 72 73 74จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้81 82 83 84จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวจอ2ตัว ก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้41 42 43 44จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้51 52 53 54จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิงเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซีย ก็ไปเบิ่งตัวเด่นนะจ้ะก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้50 51 52 53จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้65 64 63 62จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 23 ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า